ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panat Klaipodang นะคะ วันนี้ก็จะมาเขียนโค้ดนะคะ ในการหาเลขคู่เลขคี่นะคะ ด้วยภาษา VB นะคะ Visual Basic นะคะ ในรูปแบบของ Console Application ค่ะ วิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อการเรียนนะคะ ในวิชา Computer Programming Development 1 เท่านั้นนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ โปรแกรมที่เราใช้วันนี้เราใช้ Visual Studio 2010 ค่ะ และให้เรา New Project นะคะ เลือกที่ Visual Basic ค่ะ เลือกเป็นแบบ Console Application ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ที่ตัวแอปพลิเคชันมีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เริ่มจากที่เราประกาศตัวแปรนะคะ ตัวแปรที่เราจะนำมาเก็บค่าในวันนี้ เราใช้เป็นตัวแปรที่มีชื่อว่า num นะคะ จากนั้นเรากำหนดชนิดของค่าตัวแปรที่เราจะรับนะคะ เราใช้เป็น integer นะคะ จากนั้นเราใส่ไปคำสั่ง console.write อันนี้เราจะคำสั่ง console.write นะคะ ก็คือเป็นการแสดงข้อความนะคะ อันนี้เราจะแสดงข้อความให้ผู้ใช้นะคะกรอกตัวเลขลงไปนะคะในเพื่อที่จะหาค่านะคะ บอกว่าเลขที่กรอกไปนั้นเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ Input your number ค่ะ ต่อไปเราใส่ตัวแปร num นะคะ เท่ากับ console dot readline คำสั่งนี้นะคะก็คือบอกว่าค่าตัวแปรที่เรารับเข้ามาแล้วนะคะ ให้ค่าที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาแล้วรับเข้ามานะคะ ให้เก็บไว้ในค่าตัวแปร num จากนั้นเราก็มาใส่เงื่อนไขโดยใช้คำสั่ง if นะคะ ให้ if ให้ num นะคะ หรือว่าค่าตัวแปรค่าที่เรารับเข้ามาแล้วเก็บไว้ในตัวแปร num นะคะทำการโหมดนะคะ2โหมด 2 ในที่นี้นะคะ โหมด 2 การโหมดก็คือการหารเอาเศษนะคะวิธีการที่เราจะหาค่าเลขคู่เลขคี่นะคะ ถ้าตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขใดก็แล้วแต่ที่เรารับค่าเข้ามานำมาเก็บไว้ในตัวแปร num นะคะ เมื่อนำมาโหมดกับ 2 แล้วเนี่ย ถ้าเท่ากับ 0 นะคะ ตัวเลขนั้นจะเป็นเลขคู่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่เท่ากับ 0 เนี่ย ตัวเลขนั้นจะเป็นเลขคี่ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตามเงื่อนไขเลยนะคะ ถ้าค่าที่เรารับเข้ามาเนี่ย เมื่อโหมดกับ 2 แล้วเท่ากับ 0 Then ให้เข้าเงื่อนไขนี้นะคะ ก็คือถ้ามันเป็นจริงตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนี้นะคะ ก็ให้แสดงข้อความนี้ โดยคำสั่ง console write นะคะ นี้เดี๋ยวเราจะให้แสดงค่าตัวแปรนะคะ ที่เรารับเข้ามาหรือเลขที่ผู้ใช้กรอกนะคะ เราก็ใส่เป็นวงเล็บโดยที่ไม่มี เครื่องหมายคำพูดอยู่ข้างในและใส่เป็นตัวแปรที่เรานำไปเก็บไว้นะคะ นั่นก็คือคำว่า num นั่นเอง จากนั้นเหมือนเดิมค่ะใส่ console write เพื่อจะแสดงข้อความ โชว์นะคะว่า ตัวเลขที่เรารับมาเนี่ย มันเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ คือถ้ามันเป็นจริงตามเงื่อนไข num หมวด2เท่ากับ0เนี่ย ให้เราแสดงว่าเป็นเลขคู่นะคะ ก็คือ is even number แต่ว่าถ้าไม่เป็นจริงนะคะ หรือเป็นเท็จนะคะ ก็คือถ้ามันไม่เท่ากับ0เนี่ย เราก็ใส่ else ได้เลย แล้วก็ใส่เป็น คำสั่งที่เป็นฟังก์ชันที่อยากจะให้เขาทำนะคะ ก็คือให้แสดงข้อความนี้แทนนะคะ ก็คือ console.write เหมือนเดิมค่ะ เราจะให้เขาแสดงค่าที่ผู้ใช้ ป้อนเข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ console write เหมือนเดิมค่ะ Is ถ้าเป็นเท็จนะคะ เราก็จะบอกว่าเลขนี้เป็นเลขคี่นะคะ ด้วยคำว่าด้วยประโยคว่า is odd number นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีend if ขึ้นมาให้ทันทีนะคะ ตัวโปรแกรม จากนั้นเราใส่เป็น console.readline นะคะ เพื่อให้ ตัวโปรแกรมหยุดเพื่ออ่านค่านะคะ คือไม่ปิดโปรแกรมไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองรันกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองใส่เป็น 444 ค่ะ ค่ะ ข้อความก็จะขึ้นนะคะ 444 is even number นะคะ ก็คือ 444 เนี่ยเป็นเลขคู่นะคะ ตามที่เรากำหนดตามเงื่อนไขเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองรันที่เป็นในส่วนของเลขคี่ดูนะคะ 999 นะคะ 999 หรือ 999 นะคะ is odd number นะคะ ก็คือเป็นเลขคี่นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเลขคู่นะคะ ที่เราใส่ไป ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ